สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราจะมาเตรียมเต้าหู้ก่อนค่ะ เต้าหู้ที่พี่ดาใช้วันนี้เป็นเต้าหู้ไข่ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมแป้งทอดกรอบค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำนะ นำเต้าหู้ไข่นะคะ ชุบไปที่แป้งค่ะ ชุบแป้งให้ทั่วเลยนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากที่เรานำเต้าหู้ชุบแป้งเสร็จเรียบร้อย นำกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อน นำเต้าหู้ที่ชุบแป้งแล้วลงไปทอดค่ะ พอเต้าหู้ของเราเป็นสีเหลืองสวยแบบนี้ ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เวลาทอดแนะนำนะคะ อย่าคนเยอะ ถ้าคนเยอะก็จะเละค่ะ ค่ะ พอหลังจากทอดเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นำกระทะนะคะ เทน้ำมันออกค่ะ เหลือน้ำมันติดกระทะไว้สักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วใส่กระเทียมสับ กระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมใส่หมูบดลงไปค่ะ หมูเริ่มสุกนะคะ ใส่แครอท ข้าวโพดอ่อน และเห็ดหอมลงไปค่ะ ทุกอย่างพี่ดาหั่นเต๋ามาแล้วนะคะ ผักและหมูเริ่มสุก ใส่น้ำสต๊อกลงไป หรือว่าน้ำซุปไก่น้ำซุปหมูก็ได้นะคะ ตามความชอบเลย ใส่ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมใส่เยอะหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เติมความหอมและกลิ่นอายของความเป็นจีน ด้วยเหล้าจีนค่ะ ลักษณะการทำน้ำราดนะคะ จะคล้ายๆกันกับน้ำราดหน้าเลยค่ะ น้ำราดของเราเดือดผักทุกอย่างสุกดีแล้ว ลองชิมรสชาติดู ถ้ารสชาติได้ที่เราจะเติมแป้งกันค่ะ รสชาติของพี่ดาได้ที่แล้วนะคะ พี่ดาก็จะใส่น้ำแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ ให้ใสๆแบบนี้นะคะ เวลาใส่อาจจะต้องหาผู้ช่วยนิดนึงค่ะ เราจะตีน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ความเหนียวนะคะ ขึ้นอยู่ตามความชอบค่ะ พี่ดาจะขอเหนียวอีกนะ ลองสังเกตดูนะคะว่าความเหนียวได้ตามที่ชอบหรือยัง พี่ดาก็จะพอเท่านี้นะคะ พี่ดาไม่ชอบให้เขาเหนียวมากค่ะ พอหลังจากที่รสชาติได้ที่แป้งนะคะสุก เราก็จะใส่ต้นหอมซอยค่ะ ใส่ต้นหอมซอยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ คนให้ต้นหอมสุกค่ะ พอต้นหอมสุกได้ที่นะคะ ก็สามารถที่จะปิดแก๊สแล้วก็นำน้ำซอสนี้ไปราดเต้าหู้ของเราได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเต้าหู้ทรงเครื่อง หรือว่าเต้าหู้น้ำแดงค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ